โอ้ไม่เขาออกไปจากรูหีข้าก็ต้องไต่เชือกลงจากหี
ไม่นะ กระเพาะพระสู
ไอ้
ไอ้พวกขี้โอ้ยสมควรโดนแล้วเอาพ่อ
แป๊บนึง พ่อวิ่งขึ้นไม่ได้ลูกงานกันรำกระสันหีเมื่อคืนนะลูกทำให้พ่อขายขี้หน้ามากเลยนะลูก ลูกก็ต้องหาผู้ชายสักคนเพื่อระบายความอับอั้นและขับหีของลูกนะ ไง
ชายที่สามารถทำให้ลูกเล่นเสียว
ไอสัตว์อาจารย์แดง
หามันลูก
ข้า
ไอ้สัญญาก็ได้
มุมเกาะ
เดี๋ยวหนูไปหาผู้มาก็ได้ แหม ก็แค่ไม่อยากทำเขาแตกสลาย
โอ้ยลูกก็ไม่ต้องรอเขาแตกสลายหรอกลูกทำให้เขาสลายได้เลยตอนเนี้ยเพียงแค่ลูกเอาจูลูกเขายัดเข้าไป
อะไรอ่ะ ไม่แตกเหรอ
เฮ้ย
เชี่ยวะ
เฮ้ยโอ้เนี่ยมันของในตำนานเม็ดแตกยิ่งใหญ่
โอ้ยทุเรศทุเรศไอ้เหี้ย
ไม่ได้รู้ความมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
มีถังเม็ดแตก
เฮ้ยโอ้ คือเม็ดแตกไอ้เม็ดแตกในตำนาน
เฮ้ย